สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาติดตามดูตัวเลข ยอดปลีขององค์พระธาตุพนมส่วนสุดท้ายส่วนที่สามนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันสำหรับหวยงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ถึงนี้นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ที่วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหารนะครับ ที่อำเภอพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ ก็ได้มีพิธีอัญเชิญปลียอดขององค์พระธาตุพนมส่วนที่สามส่วนสุดท้ายนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักถึง สามสิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับ ขึ้นสู่ยอดองค์พระธาตุพนม โดยมีพุทธศาสนิกชนนะครับ ไปเข้าร่วมงานอย่างเนืองแน่นนะครับสำหรับตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ในพิธีอัญเชิญปลียอดทองคำองค์พระธาตุพนมในวันนี้นะครับ ก็คือเลข สองศูนย์ศูนย์สอง นะครับ เลขวันที่อัญเชิญนะครับ แล้วก็ปีพศสองห้าหกสาม นะครับ และที่สำคัญก็คือน้ำหนักปลียอดทองคำขององค์พระธาตุพนมนะครับ ก็คือ สามเจ็ดเจ็ดสาม นะครับ ตอนนี้นะครับที่นครพนมหาซื้อกันไม่ได้แล้วนะครับ เลขชุดนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมเอาไว้พิจารณากันด้วยนะครับ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันสำหรับหวยงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ถึงนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดเข้ามารับชมคลิปคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของผมไว้ด้วยนะครับ รอชมคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกๆวัน ผมจะหาตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมเอาไว้ลุ้นในทุกๆงวดนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ